สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆคุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองของแม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะวันนี้ได้ผ้าไหมมือสองนะคะมา ออกให้พี่น้องได้ดูนะคะเดี๋ยวคุณยายจะหยิบยกขึ้นมาเลยเนาะจะได้ดูกันค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองผืนนี้ริมแดงค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะผืนนี้นะคะไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณยายเดินซื้อตามหมู่บ้านนี้ตัวเจ้าของขายผ้าคุณยายบางคนตัวจ่อยตัวน้อยค่ะ ผ้าก็ผืนน้อยค่ะคนเก่าคนโบราณท่านทำจะ ไม่ได้ทำขายนะคะทำแบบใส่ตัวเองค่ะ ค่ะทำใส่ทำแบบนะคะเป็นผ้าป้ายก็พอดีนะคะผืนนี้ราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะ700 บาทนะคะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ถ้าคุณยายได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะเจ้าเก่าเลยแหละค่ะไม่มีใคร ค่ะเพราะว่าคุณยายนี้มาในงานสายตรงเลยค่ะเดินหาซื้อผ้าตามหมู่บ้านแล้วก็ มาผ่านการซักรีดนะคะแล้วก็เอามาลงในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ ค่ะอยู่ที่700 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้คลิป700 บาทผ่านไปตอนนั้นก็คลิป900และคลิป500ค่ะ คุณยายไม่ได้ติดเบอร์นะวันนี้นะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า คุณยายเวลาไม่ค่อยพอค่ะกลับจากมาจากวัดคุณยายก็ มาถ่ายทำคลิปเลยนะคะ ค่ะเวลาของคุณยายค่ะเช้าก็ลุกขึ้นรีดผ้าตั้งแต่ตีสี่ ตีสามกว่าๆค่ะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอค่ะคุณยายค่ะ ค่ะ700 บาทผืนนี้ก็700 บาทออกโทนสีอิฐนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะถ้าคุณยายได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ700 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคา700 บาทนะคะ ค่ะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะให้กำลังใจคุณยาย ค่ะคุณยายได้กำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกท่านคุณยายก็ เหนื่อยขนาดไหนคุณยายก็ขอสู้ค่ะเพราะว่ากำลังใจอยู่ที่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ช่วยซื้อคุณยายค่ะ ค่ะผืนนี้ก็700 บาทค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ทอแบบโบราณอยู่ค่ะทอแบบนี้เขาเรียกว่าทอแบบโบราณค่ะ เอาไปตัดกางเกงก็สวยนะคะตัดแบบ หรือไปเป็นผ้านุ่งเลยก็สวยค่ะเนื้อผ้าจะหนาเนื้อสลัดอย่างนี้ค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะออกโทนสีครามนะคะผืนนี้นะคะ คนเก่าคนโบราณส่วนมากใช้สีธรรมชาตินะคะ ถ้าย้อมแบบนี้เป็นเอาครามมาย้อมนะคะ ค่ะราคา700 บาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ รอยขีดรอยข่วนนิดๆหน่อยๆคุณยายก็ขออภัยบ้างนะคะเพราะว่าที่ขออภัยพี่น้องชาวไทยก็คือ มันก็เป็นผ้ามือสองเนาะรอยขีดข่วนเล็กน้อยก็ให้อภัยกันบ้างค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะราคา700 บาทค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะชุดนี้อยู่ที่ชุด700 บาทนะคะอยู่เป็นชุดเป็นชุดค่ะ ค่ะผืนนี้ก็700 บาทค่ะเป็นผ้าไหมมือสองไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ นิ่มมากค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะนิ่มนิ่มมีน้ำหนักค่ะ เพราะว่าผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี่จะมีน้ำหนักค่ะ ค่ะ700 บาทค่ะผืนนี้ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมาได้นะคะแม่บอลรักผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะถ้าคุณยายมาได้นะคะแม่บอลรักค่ะผ้าไหมมือสองนะคะถ้าคุณยายมาเลยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะผืนนี้ออกโทนสีม่วงๆค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมาทักคุณยายมาได้นะคะผืนนี้ก็700 บาทนะคะ ค่ะไปเป็นผ้าสิ้นนุ่งเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านการซักรีดค่ะเพราะว่าเชื้อโรคทุกวันนี้เยอะค่ะเราต้องผ่านการซักรีด เรียบร้อยก่อนถึงจะได้ออกสู่สายตาพี่น้องนะคะ ค่ะขออภัยนิดๆนะคะที่รอยขีดข่วนนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยค่ะผ้ามือสองเนาะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะมันเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ700 บาทค่ะ ผืนนี้ก็700 บาทค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ บางท่านก็ไหมนี่ใส่ยังไม่นานนะคะ 2-3 ครั้งนะคะแต่ไปลงเครื่องค่ะ คุณยายถามสาเหตุว่าทำไม เนื้อผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนมันทำไมมันอย่างนี้เขาบอกว่าเขาลงเครื่องไปซักเครื่องถ้าซักเครื่องผ้าไหมจะตายสีเลยนะคะจะเป็นไหมด้านค่ะ อย่าซักเครื่องนะคะคุณยายได้มาวันไหนคุณยายก็ซักมือค่ะ ผ่านการซักมือนะคะถึงมานั่งขยี้นั่ง ซักอยู่ค่ะ ค่ะลงเครื่องไม่ได้ผ้าไหมนี่ค่ะเสียผ้าไหมเลยนะคะ ค่ะอยู่ที่700 บาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ขึ้นที่ผ้าไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ผืนนี้ก็500 บาทค่ะ สวยงามมากค่ะเชิงละเอ้ยโทษขออภัย คุณยาย error ไปแล้วค่ะ700 บาทค่ะไม่ใช่500 บาทนะคะผืนนี้ก็อยู่ที่700 บาทนะคะ คุณยายพูดผิดค่ะ700 บาทนะคะกองนี้เป็นกอง700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็700 บาทนะคะ ที่500ผ่านไปคุณยายขออภัยนะคะช่วยบอกคุณยายด้วยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็700 บาทค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป700 บาทนะคะถ้าคุณยายพูดผิดตรงไหนก็คุณยายขอเอาคืนค่ะ ไม่ให้พี่น้องไปนะคะคุณยายขอคำพูดผิดคืนนะคะ700 บาทค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ บางทีก็ ลืมคำลืมของคุณยายที่ขอคืนนะคะขอคุณยายขอคำที่ว่าลืมคืนนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะลืมหน้าลืมหลังค่ะ นี่สโรงค่ะสโรงก็ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะสโรงก็700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะตัดเสื้อให้ท่านพ่อบ้านค่ะ หรือท่านแม่บ้านตัดเสื้อก็สวยนะสโรงนี่ค่ะ ค่ะคุณยายก็ตัดให้คุณตาใส่ก็เป็นสโรงเหมือนกันค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนมีน้ำหนักมากค่ะเป็นราคา700 บาทนะคะ ค่ะถ้าคุณยายพูดผิดตรงไหนช่วยคุณยายด้วยค่ะคุณยายขออภัยนะคะ ค่ะเรื่อยๆค่ะ ค่ะนี่ก็700 บาทค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะสโรงราคา700 บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ นี่ค่ะคนโบราณท่านจะชอบใส่ผ้าไหม ผ้าสโรงไหมค่ะ เมตร 90 ค่ะราคา700 บาทค่ะ คุณยายหยิบยกต่อเลยนะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันกับ700นะคะผืนนี้อยู่ที่800 บาทค่ะ800 บาทผ้าคัดเกรดรองจากนี้นะคะราคา800 บาทค่ะ ค่ะ ค่ะทอแบบโบราณไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะผืนนี้800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนคลิปนี้อยู่ที่800นะคะ ผืนนี้850 บาทค่ะ ค่ะ850 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะนิ่มสลวยค่ะมีน้ำหนักค่ะ ค่ะ850 บาทค่ะ ออกโทนสีสดๆหน่อยนะคะ นะคะสีสดนะคะ ราคา800 บาทค่ะ มี ลายสกลนครโบราณแต่เก่าของเรานะคะ ค่ะ850ค่ะคุณยาย ผืนนี้ก็850นะคะ มันเป็นรองมาจาก9ค่ะ ผืนใหญ่พวกนี้จะมีผืนใหญ่เต็ม2 เมตรค่ะ ตีนแดงค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดง850 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ850 บาทค่ะผืนนี้นะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ850 บาทค่ะผืนนี้ค่ะ850 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ทักคุณยายมาได้ค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ นี่ก็850นะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้าหนามากค่ะหนาแน่นค่ะ มีน้ำหนักค่ะ ค่ะคนโบราณส่วนมากจะชอบทอผ้าแบบนี้นะคะทอแบบโบราณแต่เก่านะคะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะท่านเป็นขั้นขั้นช่องทางน้ำไหลค่ะ นี่ค่ะแล้วท่านก็ทำโทนสีทึบแบบนี้แหละค่ะเอาไปตัดกางเกงสวยมากค่ะฉันเห็นเขาไปตัดกางเกงค่ะ ค่ะหรือไปเป็นผ้านุ่งผ้าสิ้นของเราเลยก็ได้ค่ะ850 บาทค่ะ ออกโทนสีทึบหน่อยนะคะเพราะว่า คนโบราณชอบทำสีทึบๆเม็ดมะขามไหมค่ะ ค่ะ850 บาทค่ะ ผืนนี้ก็850 บาทค่ะ พอเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดค่ะ850 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ สวยงามมากค่ะ ผืนนี้ก็ เนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ ดินแดงนะคะ แต่ท่านซักผ้าเครื่องนี้ค่ะ ค่ะ850 บาทค่ะผืนนี้ก็850 บาทค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะ ดูคุณยายสลัดเกิดไม่ออกว่าเนื้อผ้ามันหนาค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าโบราณของเราค่ะเนื้อผ้า หนาแน่นค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะคุณยายจับทิศทาง ค่ะ850 บาทค่ะ อยู่ที่850 บาทนะคะคลิปนี้ค่ะ อันนี้ก็850 บาทค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะงานเก่าของโบราณของเรานะคะ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณท่านจะ เป็นงานมือค่ะทุกทั้งนั้นค่ะกระทบมือทอมือแล้วก็ สาวไหมเลี้ยงหม่อนด้วยมือของตัวเองทุกอย่างค่ะ เป็นงานเก่าของโบราณนะคะผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะงามมากค่ะ ผืนนี้ก็อยู่ที่850 บาทค่ะ เขียวค่ะ850 บาทค่ะผืนนี้ก็เขียว เขียวก้านมะลิค่ะเขาเรียกว่าเขียวก้านมะลิค่ะ อยู่ที่850 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะต้นตำรับผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะนี่850 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายทักคุณยายมาได้ค่ะ ผืนนี้ก็850 บาทค่ะ ลายประตูวังค่ะสีเทาค่ะ850 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะเบอร์โทรของคุณยายฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะเพราะว่าภาพไม่ชัดเจน คุณยายส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ850 บาทค่ะ ค่ะคุณยายส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ850ค่ะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ ผืนนี้ก็850 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้ามีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนสีเขียวขี้ม้าค่ะ850 บาทนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสีเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นไหมมือสองนะคะแต่ผ้าเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมีน้ำหนักค่ะ เดี๋ยวนี้ก็850 บาทนะคะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิป850 บาทค่ะ700ค่ะ ค่ะอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ700กับ850 บาทอยู่ในคลิปเดียวกันค่ะ ค่ะสีน้ำเงินนะคะเป็นลายไทยสวยมากค่ะ850 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะให้ความสะดวกทำลายนะคะแอดเข้าหาคุณยายค่ะ แอดเข้าที่เบอร์โทรคุณยายเลยค่ะเบอร์โทรของคุณยายนี่ค่ะ ฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ ค่ะให้แอดเข้าหาคุณยายที่เบอร์โทรของคุณยายเลยค่ะ คุณยายไม่ได้วันนี้ไม่ได้ติดเบอร์นะคะ เพราะว่าคุณยายกลับจากวัดมาคุณยายก็รีบถ่ายทำค่ะเพราะว่า ช้าก็ที่จะโหลดเข้าช่อง YouTube ที่จะโหลดเข้าเสร็จค่ะใช้เวลานานค่ะ แล้วก็ถ้าค่ำมาก็ จะไม่ทันเวลาส่งลูกค้าอีกค่ะส่งของให้ลูกค้า กลัวตัดรอบค่ะ ค่ะนี่ก็850 บาทค่ะเป็นลายนกยุงลำแพนนะคะ นางไม่ลำแพน นกยุงค่ะ กระต่ายด้วยกระต่ายน้อยค่ะ ต่ายชมจันทร์ค่ะนกยุงค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นสีน้ำเงินสดนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ที่850 บาทค่ะ โอ้ดูสลักเกือบไม่ออก มันหนามีน้ำหนักค่ะ850 บาทค่ะ ไหมมือสองนะคะ ผ่านการซักที่เรียบร้อยค่ะ บางทีถ้ามาไปก็ไปซักอีกก็เหมาะสมแบบไหนก็ ท่านก็ทำแบบตามสบายใจของท่านเลยนะคะ ค่ะ850 บาทค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านบนรักษาพระคุ้มครองค่ะ